อย่าปล่อยให้ตัวเองอะค่ะย่ำอยู่กับเรื่องเดิมๆที่มันเป็นลบ หาเงินไม่ทันหาเงินไม่ทันทำไงดีจะสิ้นเดือนแล้วทำไงดีจะสิ้นเดือนแล้วโอ้ทำไมฉันขายของไม่ได้เลยฉันขายของไม่ได้เลยทุกคน อย่าทับถมตัวเองแบบนี้เด็ดขาด สิ่งแรกจำไว้เลยค่ะทุกคนให้พาตัวเองไปดูสีเขียวกับสีฟ้า สีเขียวจากต้นไม้ สีฟ้าจากน้ำสีฟ้าจากอะไรก็ได้จากท้องฟ้า สีเขียวจากต้นไม้จากภาพที่เป็นสีเขียว หรืออะไรก็ตามนี่คือหนึ่งสองกลิ่น จงพาเขาไปรับกลิ่นอย่างเช่นกลิ่นกุหลาบ ทุ่งดอกไม้หรือหากลิ่นเย็นๆให้เขาได้สัมผัสบ่อยๆกลิ่นเย็นๆกลิ่นหอมๆกลิ่นที่ไม่อันตรายกลิ่นที่ไม่มีแอลกอฮอล์อย่างเช่นน้ำหอมนพเก้าอย่างเช่นน้ำหอมเพราะว่าน้ำหอมนพเก้าเป็นอโรมาเทอราปีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ให้เขาสูดดมค่ะทุกคนเอาไว้ที่ปลายตรงหมอนเขาจะนอนหลับสบายผ่อนคลายสมองเส้นประสาทพวกที่มันกำลังยุกยุยยุกยุยยุกยุย มันจะค่อยคลี่ตัวนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดทุกคนหาแรงสั่นสะเทือนเล็กๆให้เขาทำอย่างเช่นพาไปทำกิจกรรมหรือว่าเราพาต้องชวนเขาคุยเรื่อง แบบโอ้โหเรื่องความฝันนะทุกคนเรื่องความฝันน่ะแบบเราทำได้นะเนี่ยโอ้โหเธอขายออนไลน์นะแบบโอ้โห ขายออนไลน์ชิ้นเดียวกำไรหลักร้อยเราทำได้แน่นอนเรามาลองทดสอบกันไหมเรามาลองกันไหมว่าเราจะขายสินค้าที่กำไรหลักร้อย วันหนึ่งเราจะขายกันได้ไหมกี่วันเราถึงจะขายได้ วันนี้ที่คุณ นอย เหงาท้อเพราะคุณไม่สร้างแรงสั่นสะเทือนเล็กๆให้เกิดขึ้นจำไว้ คุณจงไปหาแรงสั่นสะเทือนเล็กๆอย่างมาลุ้นกันวันเดือนนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยฉันทำเต็มที่นะฉันขายออนไลน์ฉันเป็นแม่บ้านฉันทำงานประจำฉันทำชีวิตปกติ แล้วมาดูกันซิว่าเดือนนี้เงินจะเข้าฉันถึง5หลักหรือเปล่า4หลักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะจงสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ตัวเองเล็กๆไปเรื่อยๆแล้วคุณนะคะจะเริ่มลดปริมาณของเส้นต่างๆที่คุณสร้างไว้ คุณเชื่อไหมว่า ครูทำแบบนี้มาตลอดยิ้ม คุณจำไว้นะสมอง มันจะคิดว่าคุณมีความสุขตลอดเวลาคุณยิ้ม มันเป็นเส้นบางๆ เราไม่ต้องอะไรเลยไม่มีใครทำอะไรให้เราหรือมีคนทำให้เราทุกข์ก็ช่างแต่เรายิ้ม ยิ้มให้กระจกเรายิ้ม สมองมันคิดว่าเรามีความสุข มันจะหลั่งสารตัวหนึ่งที่ไปคลี่หรือไปคลายเส้นประสาทที่มันจะทำให้พวกเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือมันจะทำให้พวกเราเป็นโรคจิตตกง่ายทำให้พวกเราเป็นโรคแบบอะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการยิ้มเรียนมานะคะเพราะฉะนั้นการยิ้มช่วยได้ครูยิ้มทุกวันทุกคนตื่นมาเจอกระจกครูยิ้มแล้วค่ะ เข้าห้องน้ำปุ๊บสิ่งแรกที่ครูทำคือยิ้มค่ะ ฉี่เสร็จก็ยิ้มค่ะ เข้าห้องน้ำอะไรยิ้มค่ะเจอกระจกยิ้มค่ะนี่คือครูเลยนะยิ้ม สมองอะค่ะมันจะจำได้ว่าเรามีความสุข มันจะสร้างแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุข อย่างเช่นไปดูดเงินเข้ามาหาเราอย่างเช่นทำให้เราถูกหวยอย่างเช่นทำให้สามีให้เงินเราเยอะขึ้นเหมือนพี่บีบอกว่าเชื่อครูพี่พรเมื่อวานไปฟังพี่บีเลย บีเชื่อแม่บีได้เงินจากสามี8หลักกรี๊ดไหมทุกคน8หลัก พี่บีบอกว่าทำตามแม่เลยแม่บอกให้มีความสุขให้กราบสามีให้ยิ้มให้บอกรักให้กอดให้หอม ให้ยิ้มให้มีความสุขตลอดเวลา สามีโอนเข้าบัญชีให้เลย8หลัก ให้เป็นชื่อพี่บีเลยเพื่อให้กินดอกเบี้ย ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันยิ้มนะคะแล้วบอสก็ต้องเปย์กระเป๋าแบรนด์เนมฉันเป็นล้านนะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะทุกคนจักรวาลก็จะจัดสิ่งที่เราชอบให้ นะคะยิ้มค่ะ นี่แหละค่ะคือแรงสั่นสะเทือนที่เล็กมากๆแต่อานุภาพมหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามจิตตกจิตนอยท้อทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้หรอกไม่เก่งเหมือนคนนั้นไม่สวยเหมือนคนนี้ไม่รวยไม่อะไรก็ช่างยิ้มค่ะทุกคน เพราะการยิ้มทุกวันมันจะไปทำให้เส้นยิกยิกยุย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 เยอะๆที่เราสร้างไว้อะมันคลี่มันคลายมันหายไปเรื่อยๆแล้วมันจะนำพาให้เราอะเห็นอะไรก็เป็นบวกเห็นอะไรก็ดีงามเห็นอะไรก็ชอบเห็นอะไรก็มีความสุข